รีวิวก็เยอะขายก็เยอะรุ่นรถเชฟนะครับ แต่เสี่ยจะเจอปัญหาหนึ่งที่ลูกค้าถามบ่อยๆเลย เสี่ยครับ ออกรถไปแล้วมีศูนย์บริการรองรับไหม เสี่ยครับ ออกรถไปแล้ว มีอะไรให้ใส่วะครับผม มา มาเบิงครับผม รถปีใหม่ขนาดนี้ครับผม ศูนย์บริการเข้าได้ทุกศูนย์บอสิเป็นศูนย์ไทยพัฒน์ศูนย์คอกพิหรือว่าศูนย์บริการต่างๆ ก็บริการเช็คระยะได้ตามเหมือนกันหมดเลย หรือว่าเข้าศูนย์ของเชฟ ที่เช็คมาแล้วก็จะมีขอนแก่นโคราชกรุงเทพมีหมดครับผม ก็เข้าศูนย์บริการของตัวมันได้ ถึงศูนย์จำหน่ายจะปิด แต่ว่าศูนย์บริการก็ยังคงอยู่ แล้วอะไรล่ะ อะไรก็ใส่ตัวเดียวกับอีซูซูก็ได้ อะไรของมันก็หลายครับผม พอหยังพอเสี่ยยะก็ใส่รุ่นเซฟอยู่ก็ยังแลนปกติก็ยังไม่เคยได้ซ่อมแค่เทือเออ อันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ สีดำจัดทรงลงล้อด้วยแม็กใบพัด อาร์ ที จี จี ที อาร์ โคตรรอเลยปีนี้ ไม่สามหมื่นโล ใช้ไปเถอะครับผม รถปีใหม่ขนาดนี้ปี สองพันสิบแปด ไม่สามหมื่นบ่ต้องกังวลไอ้ไอ้เรื่องทรงเรื่องซ่อมหรอกเรื่องค่างวดนะไปไปหาเงินมาผ่อนนี่ เดิมหมดหัวนงหัวน็อตประตงประตูเดิมหมด เม็ดอาร์ตตะคงตะเข็บเดิมหมดครับผม ออกรถไปนะครับ เอาไปทำมาหากิน เอาไปใส่งาน เอาไปค้า เอาไปขาย เอาไปขนของ เอาไปทำงาน เอาไปแลนหาเงินครับผม เรื่องที่เราควรจะกังวลคือเรื่องการทำงานหาเงินส่งค่างวดบ่แม่นออกไปแล้วนอนเปนอนเล่นอยู่บ้านจังซั่นบ่ต้องออกรถครับผม ออกไปสิไปยึดไปทิ้งไปปะอีกอ่ะคือจังมั่นนี่ละเออ ออกรถศูนย์บาทปีแรกงวดผ่อนสี่พันหลังจากนั้นผ่อนเจ็ดพันบาทนะครับ รถเดิมหมดครับผม สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลย เออ เครื่องเดิมขนาดนี้ ไม่ต้องไปกังวลมันหรอกว่ามันจะพังอ่ะ เอ้าศูนย์บาทบัตรประชาชนไปเดียวส่งฟรีทั่วไทย แชร์ไปครับไปรุ่น เสี่ยยะจัดให้แจ๋ว